อุปสรรคมิใช่เครื่องขัดขวางความดี แต่อุปสรรคคือเครื่องทดสอบจิตใจของผู้เดินบนเส้นทางธรรม สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี มิได้สอนให้เรากลัวภัย มิได้สอนให้เราหลีกหนีทุกข์ แต่ท่านสอนให้อยู่เหนือทุกข์ด้วยใจอันแน่วแน่ ท่านว่า คนเรานั้นเมื่อคิดจะทำความดี ย่อมต้องถูกทดสอบโดยสิ่งที่ตรงกันข้าม อย่าได้หวั่นไหว อย่าได้ท้อถอย หากเราทำดีแล้วโลกไม่ตอบแทน อย่าท้อ เพราะโลกไม่ใช่ผู้ตัดสิน กรรมคือผู้ตัดสิน หากเรายืนหยัดในความถูกต้อง แม้ยืนอยู่คนเดียว ก็จงยืนอย่างสง่างาม เพราะผู้ยืนในธรรมไม่เคยพ่ายแพ้ อุปสรรคเปรียบเหมือนภูเขาใหญ่ แต่ใจที่มั่นคง คือสายลมที่แทรกผ่านได้ทุกช่อง ยิ่งเหนื่อย ยิ่งหนัก จงยิ่งนิ่ง ยิ่งมืดมน จงยิ่งมีสติ และเมื่อใจสงบ ปัญญาจะปรากฏ ท้ายที่สุดแล้ว ผู้ที่ฝ่าพายุได้ คือผู้ที่ไม่กลัวสายฝน และผู้ที่ถึงฝั่งธรรม คือผู้ที่ไม่หันหลังให้ต่อความทุกข์ แต่เผชิญมันอย่างผู้รู้ ผู้มีธรรม และผู้มั่นคงในความดี